กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม ก็เรียกว่าช่วงนี้ก็อาจจะวันเว้นวันสองวันเว้นอะไรประมาณนี้นะครับ FC นะฮะก็ถือว่า ตามสถานการณ์นะฮะ วันนี้ก็ยังมีพระเรียกว่าหลากหลาย มารีวิวให้ FC ได้ชม นะฮะ ก็ส่วนใหญ่น่าจะ เคยลงมั่งไม่เคยลงมั่งผมก็จำไม่ได้นะ <laughs> หลายหลายองค์หลายๆรายการนะครับ นะฮะไม่แน่ใจ นะครับเอาเป็นว่าพยายามคัดมาที่แบบ อาจจะมีหลุดจองมั่งอะไรบ้างนะเอามารวมๆกันในคลิปนี้นะครับ FC นะแก้เหงากันไปนะครับแต่ว่าก็เป็นทีเด็ด ทุกองค์ทุกรายการนะครับ FC นะ มาดูรายการแรกกันเลยนะครับ FC นะเอาอันนี้นะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวเริ่มมาอย่างนี้นะ ครับ เป็น พระพุทธนะ รอโบราณเนื้อตะกั่วนะครับอันนี้เราก็ อันนี้ชัดเจนเลยนะผมเคยลงไปแล้วนะซื้อพี่เล็กสุพรรณมานะ แกบอกว่าเป็นหลวงพ่อเนียมนะฮะเนี่ยดูเนื้อ ตะกั่วนี่ยังกับแบบ เราเคยเห็นพระเนื้อตะกั่วเก่าอย่างพวกหลวงปู่สุขอะนะฮะนี่ฮะดูขยายก็ดูอันนี้ฮะเนี่ย ดูนะตะกรุดเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะอายุ100 ปีเงี้ยเนี่ย ดูคราบใครความเก่าต่างๆนะครับ FC เนี่ยนะฮะ เนี่ย นี่นะฮะ โอ้โหนะ สุดๆนะครับ FC สุดๆไปเลยนะครับ สุดจี๊ดสุดจัดนะครับ FC นะฮะ นี่ นะฮะ สุดๆไปเลยนะครับ เนื้ออร่อยนะครับ FC นี่ฮะ ดูทุกจุดนะ ดูแบบไม่ต้องมีกั๊ก นี่ ดูแบบไม่ต้องมีกั๊กนะเนี่ย เห็นกันแบบ ทะลุโปร่งเลยนะฮะ ทุกซอกทุกมุม นี่ ความเก่าอะนะ นี่ถ้าได้ขึ้นกล้องนะซีดเลยนะคนเล่นแบบ พระเก่าเนี่ยนะครับผม นะ เคยเปิดเท่าไหร่ไม่รู้นะ เคยเปิดเท่าไหร่ไม่รู้ วันนี้เปิด เท่าไหร่ดีอะ เปิด 5,000 แล้วกันนะองค์นี้นะเคยเปิดเท่าไหร่ไม่รู้นะ ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบกันเลยนะเก่ามากนะครับ FC นะ เปิดกัน 5,000 แล้วกันนะ ถัดมา พระปิดตาเนื้อผงคุกลักพิมพ์ปั้นอันนี้ก็ต้องตี ยังไงก็ต้องตีเป็น หลวงพ่อแก้ว อยู่แล้วนะ ก็ต้องตีหลวงพ่อแก้ว วัดปากทะเลนะอันนี้เนี่ยเขาว่าเป็นแบบเป็นก้อนปั้นเป็นก้อนเป็นทรงปุ๊บแล้วแกะ นะแกะนะพิมพ์ที่เราเก็บอันนี้จำได้เลยซื้อมาจากแผงพระบ้านพระเหมาที่ ตลาดพรีเซนเตอร์นะครับนี่ นะดูดิความ ลึกลับซับซ้อนของเนื้อหา นะฮะ นี่ นะ ดูฮะ ตามซองนี่ผิวหิ้งเก่าเก็บนะ เนี่ยรอยกรีดรอยแต่งแบบไม่ต้องมี เรียกว่า ไม่มีมารยาเลยนะมายังไงก็ไปอย่างนั้นเลยนะครับเนี่ยการแต่ง นะครับ แต่งแบบเรียบง่ายฝีมือเหมือนกับแบบชาวบ้านชาวบ้านอะนะฮะ นี่นะฮะฝีมือแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะฮะ นี่ มวลสารนี่นะครับดูมวลสารนะ หลากหลายเลยนะครับผม ผงคุกลักจุ่มลักนะแบบนี้นะครับ สภาพเขาเรียกว่าเดิมๆอ่ะอาจจะไม่ได้แบบว่าช้ำอะไรมากมายแบบนั่น เนี่ยนะครับ องค์นี้เปิดเท่าไหร่ดี ขออนุญาตเปิดที่ 4,000 นะฮะ 4,000 บาทแล้วกันนะครับ ถัดมาหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมโอ้โหขนาดเรียกว่า จัมโบ้ใหญ่กว่าปกตินะอันนี้หนักประมาณ2 บาท นะหนักประมาณ2 บาทเนื้อเขียวปัดเลยนะพิมพ์นิยม จัมโบ้เขาเรียกว่าอย่างขนาดนี้นะครับผม นะ พิมพ์นิยมมือรองนะ พิมพ์เนี้ยเป็นเรียกว่าโอ้โห ถือว่าเป็นยอดที่ยอดนิยมเลยนะ มักจะเห็นบ่อยนะหน้าตาพิมพ์ตรงนี้นะครับผม นะฮะ ตามหนังสือตามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหน้าพิมพ์ทรงนี้นะแต่องค์เนี้ยคือแปลกกว่าเขานะ จะมีขนาดใหญ่กว่าทั่วไปนิดหน่อยนะ ใหญ่แล้วล่ำมากดูเนี่ยแล้วเนื้อเขาเขียวมากนะครับ FC เนี่ย เนื้ออมเขียวอย่างนี้เลยเนี่ยเนื้อจะอมเขียวแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่ใต้ฐานช่อเบ้อเร่อเลยนะแต่เขาก็จะใบเรียบนะ ตะไบเรียบตะไบแต่งนะ นี่ฮะแล้วมีการแทงแบบนี้ปึ๊บนะ คือเห็นแบบนี้แทงอย่างเงี้ยผมนึกถึงอะไรรู้ไหม คือจะมีพระหลวงพ่อเขียนนะซึ่งเป็นยุคเก่านะพระยุคเก่าหลวงพ่อเขียน ประมาณปีก่อน 2500 อ่ะคือหลวงพ่อเขียนเขายุคหลังแล้วแต่ผม อันนี้คุยถึงเฉยๆนะ เขาจะมีการแทงตะไบอย่างเงี้ย ที่ช่อ จึ๊กอย่างเงี้ย ไม่รู้เหตุผลคืออะไรนะ ไม่รู้เหตุผลคืออะไรนะครับ อาจจะแทงเหมือนกับเป็นโค้ดมาร์กไว้อะไรไว้ก็ได้นะพอแต่งเรียบแล้วเขาแทงปึ๊ดนะทีหนึ่งนะ นี่ก็เหมือนกันนะฮะเป็นการแบบเหมือนกับว่าพอแต่งเรียบแล้วก็คือแบบเหมือนแทง ไว้อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ อาจจะเป็นฝีมือช่าง ในยุคใกล้เคียงกันหรือเปล่านะ นี่นะครับ เนี่ยช่อนี้แทบจะกลมดิกเลยนะฮะ แต่เขานี่จะใบแบบเรียบนะมองไปเงี้ยคือ นูนนิดๆนะครับผม อันนี้ขอบเขาก็เรียกว่า เนี่ย แทบจะเสมอนะดูเนี่ยคือให้ดูกันแบบไม่ต้องมีกั๊กเลยนะ ให้ FC ดูกันแบบนี้เลยนะ มีทั้งอย่างคลิปก่อนก็มีทั้งพิมพ์ขี้ตาที่เรียกว่าเล็กกว่า ปกติอันนี้มีพิมพ์นิยมที่ใหญ่กว่าปกติหน่อยนะอันนี้น่าจะประมาณ2 บาทนะพิมพ์ปกติทั่วไปประมาณบาทครึ่งนะครับผมนะ องค์นี้ก็ขออนุญาตเปิดที่ 6,000 บาทแล้วกันนะครับ FC นะดูชอบซื้อใช้จ่ายจบเลยนะ พิมพ์นิยมในเนื้อเขาจะอย่างนี้อมเขียวนะแต่เวลาอย่างนี้แดงๆอันนี้ในเนื้อจริงเขาอย่างนี้นะครับ เนี่ยเขียวๆอย่างนี้นะ 6,000 บาทนะครับ ไล่มาดูทางล่างนี้ นี่มาดูสมเด็จนะ สมเด็จโอ้โห นะ ไม่ต้องอธิบายมันมากเลยนะเอาดูว่าเก่าผุก่อนขนาดนี้นะครับ FC นะเก่าผุก่อนดูเนื้อหามวลสารเนี่ยนะครับเนี่ย ดูกันแบบนี้ฮะ อธิบายด้วยภาพกันเลยนะ เรียกว่าเหมือนกับพระ สภาพแบบใช้มาเรียกว่า เหมือนผ่านศึกสงครามมาเยอะมากเลยนะฮะ เนี่ย มวลสารก็มีเนี่ยมี เม็ดแดงเม็ด เหลืองนะ นี่ฮะเหลืองนี่เห็นจุดเดียวเนี่ย หาดูมีเหลืองไหมนะฮะ มวลสารเยอะมากนะ เนี่ยผิวก็ครุขระนะ เนี่ยฮะ ถูกเหมือนถูกกัดกร่อนไปนะครับผม เก่าจัดเก่าจริงนะนี่เม็ดออกเขียวๆออกฟ้าๆด้วยนะเนี่ย มวลสารเยอะมากนะครับ สุดๆนะ น่ารักสุดๆไปเลยนะองค์นี้นะครับ สมเด็จ องค์นี้นะ ขออนุญาตเปิดที่ เท่าไหร่ดี เอาไป 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทนะครับองค์นี้นะ สมเด็จนะอันนี้ก็น่าจะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบกันเลยนะครับราคานี้นะครับ FC นะฮะ ถัดมาด้านบนตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายโอ้โห จำได้นะตอนลงไปคนถามเยอะมากนะแต่ไม่รู้ผมเปิดแพงเกินไปหรือไงไม่รู้นะ ทรงพิมพ์อย่างนี้ไม่ได้เจอบ่อยนะหน้าตาเขาอาจจะติดไม่ชัดไม่คมมากนะแต่จีวรนี้เด้งๆเลยนะจีวรตรงนี้เด้งๆเลยนะพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะเนื้อหาแบบนี้นะจดจ่ายตังทั้งองค์นี่นะรอยเบ้าประกบนะ นี่ฮะนี่ฮะ พิมพ์ประกบนะนั่นมาอย่างนี้เขาแต่งนะเนี่ยมีรอยเขี่ยนะมีรอยเขี่ยนะครับผมเนี่ย มาตรงนี้ปุ๊บเห็นแค่รอยตรงนี้นะ แล้วมีตรงนี้นิดนึงนะ ก็คือเขาแต่ง นะแต่งจากหุ่นเทียนบางทีถ้าไม่ได้แต่งจากหุ่นเทียนก็มาแต่งตอนหลังก็จะเป็นการตะไบนะ เขาหล่อไม่ใช่เยอะเอ้ยไม่ใช่น้อยอ่ะตอนนั้นนะก็มีแบบแต่งกันบ้างอะไรกันบ้างนะฮะปล่อยกันแบบปิ้นเพราะว่าหุ่นเทียนมีหน้าหลังนะ แล้วก็มาประกบมาลงความร้อนแล้วก็ต้องประกบต้องใช้ความร้อนประกบนะฮะแล้วก็ต้องมีปิ้นข้าง ต้องมีปิ้นข้างนะเราสังเกตดูนะด้านหลังจะต้องใหญ่นูนกว่าด้านหน้า นี่ฮะ เป็นจุดที่ สิ่งใหญ่ๆเอามาจุดที่จะบอกกันนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นจบที่พิมพ์ทรงและเนื้อหาความเก่านะ ดูโลหะเหลืองอมเขียวนะ เนื้อนะเนื้อโลหะเขียวแล้วก็ผิวอมน้ำตาลนะ เนี่ยตามซอกก็ให้เห็นถึงความเก่านะ ผิวที่เก่าเก็บนะครับเนี่ย พิมพ์ขี้ตาเห็นไหมฮะขี้ตานะเนี่ยน่าจะติดไหมนะเนี่ยพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะ ตามองค์พระดูว่าดูเก่ามีเสน่ห์แล้วนะดูอย่างนี้นะ ดูจุดอภิมหาจุดใจดังที่สุดเลยอันดับหนึ่งเลย ป้าบนี่นะ โอ้โหเจอใต้ฐานอย่างนี้นะว่าจะเป็นพระอะไรยังไงก็ต้องซื้อนะ เจอใต้ฐานแบบนี้นะครับ FC นะ จะเป็นพิมพ์อะไรเจอฐานยังไงก็ต้องซื้อเลยนะใต้ฐานนี้มีเสน่ห์จริงนะ FC ไปหาดูเถอะใต้ฐานหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะเจออย่างนี้นี่ นะ เจออย่างนี้100 องค์ต้องซื้อ100 องค์นะครับ FC นะ องค์นี้เนี่ย ขายการันตีก็ต้องว่ากันหลักล้านอยู่แล้วนะ2 ล้านกว่า3 ล้านนะเอาว่าดูชอบซื้อใช่จ่ายจบกันนะ ดูที่ชอบซื้อใช่จ่ายจบองค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ 8,000 บาทนะครับ FC นะ 8,000 บาทนะไม่ต้องจ่ายหาแล้วนะ <laughs> ขออภัยนะครับ FC นะมือไม้อ่อนนะ เนี่ยดูความเป็นพิมพ์เขาเก็บ นะฮะมือไม้อ่อนนะฮะนี่ เนี่ยดูดิโลหะเนี่ยดูดิ FC เนี่ยนะฮะ ดูเหมือนเป็นพวกเหมือน นะจุ๊บจับจุ๊บจับเนี่ยความเก่านะ โอ้โหต้องส่องต้องขึ้นกล้องอย่างเงี้ยนะ นะ สุดๆ 8,000 บาทนะครับ FC นะครับผม ถัดมานะครับพระในยุคใกล้เคียงกันเลยนะคราวนี้เขาก็ว่าหลวงพ่อเงินปลุกเสกเหมือนกันนะ หลวงพ่อเพชรนะ พิมพ์หัวใจหรือว่าพิมพ์รูปใบโพธิ์นะครับ นี่ฮะ ตามประวัติเนี่ยเขาก็ว่าเกจิยุควัดทันหลวงพ่อเงินนะเอาพูดง่ายๆนะเหรียญหล่อนี่นะนี่ฮะพิมพ์ประกบนะ พิมพ์2ชิ้นนะครับเนี่ย2ชิ้นนะฮะแล้วมาประกบนะ ประกบแล้ว ด้านข้างก็ต้องมีไม่เรียบร้อยก็ต้องมีการแต่งอะไร เนี่ยนะฮะเนี่ย นะครับสบายหยาบๆเลยนะข้างหลังเป็นยันนะ ยัน นะฮะยันอุณาโลมนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ยันนะหรือเปล่านะหรือ อะไรอะ ยันสักอย่างอะทำไมยันนะอาจจะไม่นะอะไรผมไม่ค่อยถนัดนะผิดพลาดขออภัยกราบขออภัยนะครับ FC ใจอย่างเงี้ยอุณาโลมแน่นอนอุนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไร นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะเกือบเต็ม 100% องค์นี้นะ สมบูรณ์เกือบ 100% นะดูคลาสสิกมากโลหะเขียวนะเขียวจริงๆนะ น่ารักมากนะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรด้านหลังนี่ก็น่าจะเป็นเหมือนกับจะเป็นพญานาคนะ นั่งอยู่บนฐานบัว นะนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับ ผิวเก่าเก็บมากนะเหมือนคราบบงคราบเบ้าเดิมๆหมดเลยนะครับ FC นะฮะ เนี่ย ขยายดูมันแบบนะ ความคลาสสิกของเนื้อ นะ ดูเนี่ย ดูกันขยายงี้ไม่สะใจก็ทักมานะอยากดูเพิ่มทักมานะสวยเดิมๆนะดูห่วงนี่ยังไม่รูรอยรูนี่เจาะยังไม่มีการคลองใช้เลยนะ ดูคราบเบ้านะคราบเบ้าความเก่าสองแล้วคลาสสิกนะหล่อโบราณนะบ่งบอกอายุนะครับนะบ่งบอกอายุเลยนะ นี่นะ องค์นี้ก็ขออนุญาตเปิดที่ 6,000 บาทเช่นกันนะครับ 6,000 บาทนะฮะ โอ้โหพลาดเลยก็จะเปิดไปไม่เป็นไรนะเอา 6,000 บาทนะครับอันนี้นะ ไปนะอ่ะแล้วก็มาดูอันนี้นะโอ้โหนะ ก็เรียกว่าพระ กริ่งหรือว่าพระชัยกิ่งตั๊กแตนอะไรเงี้ยของหลวงปู่เอี่ยมนะเนื้อสำริดนะครับอันนี้ลงหลายคลิปแล้วนะแต่มาต่อกันเรียกว่าแหมไม่โดนนะ ยังไม่โดนกันเลยนะสำริดแน่นๆนะฮะสำริดแน่นๆเลยนะครับ FC นะ นี่นะครับ ดูนะ ขยายดูกันแบบ เนี่ยดูตามซอกเนี่ย ความเก่าเก็บความเก่า นะ ซอกในการที่ว่าซอกจะ มีคราบใครหนาแน่นอย่างนี้ได้ไม่ใช่จะ เรียกว่าใช้เวลาไม่นานนะต้องนานมากนะ กว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับวางไว้แบบ เหมือนคราบไข่จับนะ เขาเรียกว่าซอกนี้เขาเรียกว่าซอกผิวหิ้งเก่าเก็บนะแต่ด้านนอกเนี่ยก็ถูกจับสัมผัสลำพังผมจับนี่โอ้โหนะก็หลายครั้งแล้วคลิปองค์นี้ลงมา 2-3 ครั้งไปแล้วเนี่ยนะ พระชัยนะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะ เขาว่าอย่างนั้นนะพิมพ์นี้หนีไม่พ้นละเนี่ย ใต้ฐานก็เนี่ยเป็นเหมือนเลขหนึ่งไทยอ่ะหรือเขาเรียกว่า ยันอะไรอ่ะ ผมก็เนี่ยลืมละนะสมองนะ FC นะไม่ต้องสนใจอ่ะดู <laughs> ความเป็นคลาสสิกความเป็นสำริดนะฮะนี่นะอันนี้อย่างกับแบบ อย่างกับตอกเลยนะมือเนี่ย นะครับเนี่ยน่ารัก ครับ นะ อันนี้ก็ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบเลยนะเอา 6,000 นะ 6,000 ตรงนี้นะครับนะ ไม่ต้องมี การตีกันนะครับผมนะ ถัดมานะครับหลวงปู่สุข เรียกว่าพิมพ์ประภามณฑล รัศมีข้างเลอะนะ เนื้อออกเขาเรียกว่า ออกทองเหลืองหรือทองแดงอะอย่างเงี้ยนะ อมแดงแล้วก็โหดูดิด้านหลังนะครับนะแล้วด้านข้างนี้แบบ เหมือนกับองค์ดาราเลยอะนะองค์ดาราที่เขาเปิดกันหลักล้านอะเนี่ย ดูด้านข้างเนี่ยนะ นี่ สุดๆนะครับ FC นะสุดๆเลยนะ สุดๆเลย นะรอยจานนะครับผม ยึกยึกยุงยุงเหยิงเหยิงนะ รอยเหมือนกับครีมจับอะไรด้านข้างนะแล้วพานนี่ก็หนาดีมากเลยนะครับ FC นะตะบงตะไบละเอียดยิบนะครับผม นะ รัศมีประพามทุรัศมีข้างเลอะนะเนี่ยเขาเรียกข้างเลอะนะครับผม นี่นะ องค์นี้ก็ ขออนุญาต เปิดที่เท่าไหร่ดี 6,000 บาทแล้วกันนะ 6,000 บาทนะครับผมอันนี้บีไม่ได้ซื้อมาเกินนี้นะองค์นี้นะครับผมนะ ถัดมานะครับ ฤาษี หลวงปู่สุขพอหลวงปู่สุขก็มาฤาษีหลวงปู่สุขเหมือนกันครับผมแต่นี้เป็นเนื้อตะกั่ว นะเนื้อเขาเรียกว่าชินตะกั่วนะผิวแล้วก็เหมือนประหลอดคุมทั้งองค์เลยนี่เป็นเรียกว่าเพิ่งออกมาจากกรุไม่นานนะครับผมผิวกุคาบกุคาบอะไรยัง เห็นอยู่นะครับเนี่ย นี่คาบกุคาบใครกุเห็นอยู่นะพระเนี่ยเขามีพิมพ์นี้นะไปเสิร์ชดูนะฮะฤาษีหลวงปู่สุขจะเห็นเลยนะ ของเบอร์ใหญ่เสียงใหญ่นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผิวกุ นะครับผมตามซอกนะท้ายฐานนี่เห็นรอยจานนี่แบบ ในร่องนี่คือเหมือนระเบิดอ่ะเขาอยู่ในกุอ่ะนี่ฮะ เนี่ย นะ เขาอยู่ในกรุนะครับ มีจานหลวงปู่สุขนะครับ ดูกันแบบ เรียกว่าเหมือนเอ็กซเรย์กันเลยเนี่ยดูกันแบบนี้ สวยงามคมชัดลึกนะครับผม นะสำหรับ หลวงปู่สุข ฤาษีหลวงปู่สุขเนื้อชินตะกั่วนะฮะวัดอะไรบรมธาตุหรืออะไรเนี่ยกูนะครับผม แต่กูออกมานะครับนะเก่าทันยุคหลวงปู่สุขชัดเจนเลยนะครับผม นี่ฮะเขาเรียกว่าอยู่มือใหญ่ขายก็เรียกว่าหลักแสนนะ ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะ แบ่งกันไปบูชานะครับ FC เอา 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทนะครับ ถัดมานะครับ สุดท้ายนะสำหรับพระนะครับ อันนี้เป็นเครื่องรางนะพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่ก็ต้องบอกว่า เลยนะองค์นี้นะ <laughs> ผมชอบนะมีคนขายพระอยู่คนเขาเอาพระเขาบอกโอ้ยอย่างเงี้ยผมชอบเลย ไม่ได้จำเขามา <laughs> เจอนะตาม Facebook นะเอาขึ้นมาแล้วโอ้โห นะผม FC บางคนก็น่าจะเคยได้ยินนะชอบมากสไตล์การขายของเขาเนี่ยนะโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะเอามาอย่างเงี้ยนะ <laughs> อันนี้โอ้โหนะเต่านะ FC นะเต่าหลวงพ่อเงินบางคลานนะดูเนื้อนี่บอกได้เลยโอ้โห เลยนะ FC นะ ผิวโลหะเหลืองอมเขียวนะแล้วผิวน้ำตาลนะน้ำตาลขุ่มนะ นี่นะฮะ แล้วก็เห็นแบบเนี่ยเหมือนรอย สะกิด อะไรออกเนี่ยนะผมว่าอาจจะเป็น อะไรอะ เนื้อเกินอะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ย ปึ๊บออกไปนิดหนึ่งนะนี่ นะก็เรียกว่ารอยธรรมชาตินะรอยธรรมชาตินะแทบไม่เห็นรอยตะบงตะไบอยู่แล้วนะ นี่นะฮะ นี่ นี่ ดูนะ FC นะฮะนี่ฮะ โอ้ย นี่นะ โหนี่รอยอะไรเนี่ยไอ้มองอย่างนี้แบบจินตนาการนะ เหมือนช้างเลยนะเนี่ยรูปเนี่ย เหมือนช้างนะ เนี่ยใช้ตุ๊กตูกดนะอาจจะกดย้ำๆอะไรเงี้ยนะ <laughs> นะ พญาเต่าเรือน หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับ FC นะ เอาราคาแบบ อยู่มือเสียนใหญ่ก็ต้องหลายหมื่นนะ อย่างน้อย 4-5 หมื่นต้องมีแหละนะ ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบนะ ผมขอ 6,000 บาทนะเต่าตัวนี้นะ 6,000 บาทนะพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะ นี่นะ ครับ สุดท้ายแล้วนะครับมาดูกันนะ ตะกรุดหลวงพ่อพิษนะตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังนะ เขาเรียกว่า อันนี้จะออกวัดสามขานะขนาดเล็กนี้นะดูลักนะฮะ ลักแดง นะลักแดงลักเดิมสภาพก็ใช้มาหน่อย นะครับ FC เคยลงไปแล้วนะคลิป2คลิปแล้วนะแต่ว่าต่อกันไม่โดนแล้วฮะเรื่องตะกรุดหลวงพี่เนี่ยผมซื้อเก็บสะสมเยอะนะผมเจอผมซื้อเรื่อยนะครับผมบางคนว่าไงเราเชื่อตัวเองไงเครื่องรางอ่ะเราเชื่อตัวเองนะเราไม่ต้องไปดูอะไรซับซ้อนมากนะครับผม ดู คือเจอเยอะนี่อย่าไปตกใจเลยนะครับผมพิจิตร คำมงคำมังอะไรงี้ถิ่นตะกรุดเครื่องรางนะครับผม นะ เนี่ยดึงดอกเล็กๆน่ารักเงี้ยโอ้โหนะดูตะกั่วคำเก่าตะกั่วนะ ดูเชือกดูลักนะดูเชือกดูลักนี่ลักแดงนะครับ FC แล้วเขาลงบางลงบางๆนะแล้วดูนะดูอั่วนะ อั่วทองเหลืองเชื่อมเงิน นะครับ FC อั่วทองเหลืองเชื่อมเงิน นะฮะอั่วทองเหลืองเชื่อมเงินนะดูความเก่าของตะกั่วนะแทบจะกินเป็นเนื้อเดียวกันนะผุเก่าก่อนนะฮะ นะครับผุเก่าก่อนนะครับ เนี่ย นะฮะ ดู นี่ครับ FC นะฮะ นี่ เป็นยังไงล่ะฮะ จี๊ดนะ FC นะครับ สุดจี๊ดสุดจ๊าดนะ จี๊ดจ๊าดเลยนะฮะแท้ดูง่ายสบายตาไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับผมนะ การันตีกันเนี่ยผมเอา 80,000 นะเอาราคาเบาๆเลย 80,000 ผมการันตีเลยนะ การันตีเลยนะครับผม นะฮะเอา 80,000 นะครับผม นี่นะ แต่เอาราคาแบบแบ่งกันไปใช้บูชานะ ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบผมเอา 15,000 นะ 15,000 บาทสำหรับตะกรุดหลวงพ่อพิษนะ วัด สามขานะดอกนี้นะเขาว่าถ้าดอกเล็กๆเรียวเอาวัดสามขา นะฮะเพราะว่าออกเยอะนะงานปิดทองรุ่นมิตรเขาก็ต้องประหยัดตะกั่ว เขาม้วนเล็กตีเล็กตีบางนะฮะถ้าเป็นยุคต้นดอกจะอวบใหญ่อย่างที่คลิปก่อนผมลงอ่ะ นี่นะลายเกลียวนะ นี่ นะ เอา 15,000 ดอกนี้นะครับผม โอ้เดี๋ยวนี้พระเยอะแล้วผมก็คุยนานเนาะ โอ้โห <laughs> ได้ยินแล้วผมก็แหมฮานะ ชอบนะชอบสไตล์ขายของเขานะ ผมต้องจำนะว่านะ ดูคลิปเขาในตามคลิปเรียวคลิป อะไร ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะฮะ FC ดูแล้วต้องติดใจแน่นอนเลยนะผมไม่อยาก FC หลงไปดูเลยนะหลงไปดูแล้วเดี๋ยวไปซื้อเขาไม่มาซื้อผมเลยเนี่ย <laughs> เห็นลีลาแล้ว ไม่ว่ากันนะครับ FC นะคำ ต่างคนต่างทำมาหากินนะฮะเพื่อนพ้องน้องพี่วงการพระเครื่องกันนะฮะเรา เรียกว่าหยอกเย้ากระเซ้าแย่กันนะแต่บอกตรงว่าชอบสไตล์นะ ฮะ ก็เอาเป็นว่านะฮะชอบก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ FC นะโอ้โห หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับหรือ add ไลน์ก็ที่เบอร์นี้ได้เลยนะฮะหรือ add ไลน์ที่สแกน QR code นะครับหน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านครับผม สวัสดีครับ